รถไฟไปยัง สถานีตลิ่งชัน กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ หนึ่ง กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to ตลิ่งชัน Station is arriving at platform one. Please stand clear of the platform edge.
เนี่ยพี่แน็กมาแล้ว
มาเหรอ
ใช่
ได้มายัง
นั่นไงนั่นไงพี่แน็กเซลฟี่ เซลฟี่สวยๆเซลฟี่สวย
รถไฟญี่ปุ่นมาแล้ว
ๆมักบอ เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนญี่ปุ่นไหม
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยกรุณาเปิดรถไฟหลังสิ้นสุด ขอบคุณค่ะ Attention please. Please stand clear.